โอไฮโอโกไซมัส ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Baroctar YouTube ก็ des ไม่ได้ว่าต้ามองหาอะไรนะคะ แต่ว่าไม่ว่าตอนนี้จะหันไปทางไหนนะคะ ก็เจอแต่เจ้าสิ่งนี้เต็มไปหมดเลยค่ะ นั่นคือนี่เลย Dove Micellar Water นั่นเองจ้า แล้วก็ที่พูดเปิดคลิปมาเป็นภาษาญี่ปุ่นซะขนาดนี้นะคะ แน่นอนว่า Dove Micellar Water ขวดนี้นะคะเขาก็ต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับ Japan แดนบ้านเกิดของเราแน่นอนค่ะใครบ้านเกิดใคร ก็ Dove Micellar Water ขวดนี้เนี่ยนะคะเขา import ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยค่ะ ไม่ได้มาแอบแอแอบใส่นะคะ ว่าผลิตในไทยแล้วก็เอามาจากญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าเขาเอามาจากที่นั่นจริงๆค่ะ และ Dove เนี่ยนะคะเขาก็ได้แบรนด์มอยเจอไรเซอร์อันดับหนึ่งในญี่ปุ่นด้วยนะคะ เรียกว่าคือความการันตีที่แท้จริงนะคะ ความพีคสุดๆค่ะพูดมาตั้งนานแล้วนะคะว่า Dove Micellar Water Dove Micellar Water และ Dove Micellar Water นะคะ แต่ต้ายังไม่อธิบายสักทีนะคะว่า Dove Micellar Water เนี่ยมันคืออะไร Dove Micellar Water นะคะก็คือผลิตภัณฑ์เช็ดเครื่องสำอางนั่นเองค่ะ หรือที่เราคุ้นชินแล้วก็เรียกกันติดปากนะคะว่า คลีนซิ่ง นั่นเองจ้ะซึ่งคอนเซปต์ของเขานะคะก็จำง่ายมาก เพราะว่าคอนเซปต์เขามีแค่ว่าแตะปุ๊บออกปั๊บอย่างนี้เลยค่ะ แต่ที่เขาสามารถทำความสะอาดได้ขนาดนี้นะคะ เพราะเขามีเทคโนโลยีล่าสุดนะคะ Triple Purify Water นะคะ ซึ่งผสานกับ Nutrient Moisture นั่นเองนะคะ จึงทำให้สามารถทำความสะอาดได้หมดจดนะคะ แต่ผิวของเรานั้นยังนุ่มและชุ่มชื่นอยู่ค่ะ ไม่มีน้ำหอมนะคะ ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ พร้อมทดสอบจากผู้เชี่ยวชาญแล้วนะคะว่าไม่ทำให้ผิวของเราระคายเคืองนะคะ เช็ดแล้วผิวนุ่มชุ่มชื่นเด้งดึงดึงดึงแน่นอนค่ะ แต่จะมาพูดลอยๆอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ จะไม่ทำให้ดูก็ถือว่าจะไม่ใช่การรีวิวคลีนซิ่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้าจะจำลองการแต่งหน้าบนหลังมือให้ดูนะคะ ครบทุกขั้นตอนไปเลย และเดี๋ยวเราจะมาใช้ Dove Micellar Water นะคะ ลองเช็ดกันดูว่าเขาจะเช็ดออกหรือไม่ การจำลองของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนการแต่งหน้าจริงๆของเราเลยนะคะ ก็คือขั้นที่1ของเราเนี่ยก็ต้องลงครีมบำรุงผิวของเราไปก่อนนะคะ นี่ทาลงไปเลย ขั้นที่2นะคะ แน่นอนว่าเราก็ต้องลงรองพื้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งนะ เขียนคิ้วนิดกรีดอายไลเนอร์หน่อยนะคะ ทาแก้มนิดนึงนะคะ เพื่อให้ระเรื่อระเรื่อ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการฟาดลิปสติกสีสดใสของเราลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็กด cleansing ใส่แผ่นสำลีนี่ที่เราใช้กันประจำเลยนะคะ จากนั้นก็โปะลงไปเลย ทิ้งไว้สักแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ลองขยับสำลีดูค่ะ จากนั้นก็ 1 2 3 นี่ไงเครื่องสำอางของเราก็หลุดออกหมดเลยค่ะ เด็ดดวง นี่นะคะโชว์ให้ดูเลยว่าออกหมดจริงๆนะคะ เกลี้ยงกริบเลยนะคะ แต่ว่าไม่มีความแห้งไม่ได้แบบเป็นขุยอะไรแต่อย่างใดนะ ยังดูผิวนุ่มชุ่มชื่นแล้วก็ดูเหมือนมีมอยเจอไรเซอร์อยู่ที่ผิวด้วยนะคะ สิ่งที่ทำให้ต้ารู้สึกว่ามันดีมากสุดๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าเขาไม่มีน้ำหอมอะไรพวกนี้เนี่ย เวลาที่เราเช็ดมันก็จะไม่ดึงความชุ่มชื้นของเราออกไปนะคะ แถมเวลาเช็ดใกล้ๆตาเนี่ย มันจะทำให้เราไม่แสบตาด้วยนะคะ แล้วเราก็ไม่รู้สึกว่ามันแบบบาดหน้าแบบแรงๆนะคะ แน่ อยากได้มาลองใช้กันแล้วใช่ไหมล่ะ รู้นะ ไม่ยากเลยค่ะ แค่ไปที่ห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านนะคะ หรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ ชั้นนำทั่วๆไปเลยนะคะ เขาก็มีวางจำหน่ายแล้วนะคะ ทั่วประเทศ อย่างที่ต้าบอกเลยว่าหันไปทางไหนก็เจอ Dove Micellar Water นะคะ หาซื้อง่ายมาก ราคาก็แค่ขวดละ 369 บาทเท่านั้นเองนะคะ ที่สำคัญคือเขามีวิปโฟมแบบนี้วางจำหน่ายด้วยนะคะ โฟมนุ่มมาก ยิ่งตีให้มันฟูๆนะคะ แบบละมุนเวอร์ค่ะ แต่วันนี้ <laughs> นี่ใครคะ นี่ป๋าต้าเองค่ะ ความใจดีของป๋า เราก็แบบว่าต้องมีการแจกของรางวัลสักนิดสักหน่อยนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ใครไม่ดูก็ <laughs> พลาดไปค่ะ เพราะวันนี้ป๋าจะมาแจก sampling size แบบนี้เลย นี่ไม่ธรรมดานะ แต่จะบอกว่าระดับป๋าแล้วไม่ได้มาแจกกิ๊กก๊อก10 รางวัลนะคะ เพราะป๋าจะแจกไปเลย 100 รางวัล คำถามก็มีอยู่ว่า Dove Micellar Water เป็นสินค้าอันดับหนึ่งจากประเทศอะไร ยากไหมคำถาม ยากมาก จะพิมพ์คำตอบไว้ใต้คลิป YouTube อันนี้นะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำตอบไว้ที่แฟนเพจ Baroctar นะคะ ก็สามารถได้ทั้งสองที่เลยค่ะ ขอแค่ตอบให้ถูกต้องก็พอค่ะ100 คนแรกเท่านั้นนะหนูๆที่ป๋าจะแจก sampling อันนี้ให้นะจ๊ะ มันไม่ได้เป็น sampling ธรรมดา เพราะว่าพอเปิดออกมาแล้ว นอกจากจะมี Dove โฟมอันนี้นะคะ มี Micellar Water แล้ว ก็ยังมีนี้ด้วย คูปองส่วนลด 100 บาทในการช้อปปิ้ง Dove เลยบอกเลยว่าถ้าไม่เล่นจะเสียใจนะคะ เพราะว่าโอกาสแบบนี้ป๋าไม่ได้มาแจกอะไรบ่อยๆแบบนี้นะคะ และถ้าใครนะคะที่ได้ลอง Dove Micellar Water ขวดนี้แล้วชอบนะคะ ก็อย่าลืมไปทำ user review กันที่ www.gban.com นั่นเองนะคะ ไม่แน่ว่านะคะ Dove เขาจะเอารูปของคุณเนี่ย ไปโปรโมทผ่านหน้าเว็บไซต์ก็เป็นได้นะคะ ทีนี้จะดังกันใหญ่แล้ว แต่ขอเป็น BG ด้านหลังสีขาวแบบนี้นะคะ เขาจะได้นำไปตัดต่อได้นะคะแหมอยากไปบ้างนะคะ จะได้ดังกับเขาบ้างค่ะ แต่วันนี้นะคะต้าต้องขอตัวไปใช้ Dove Micellar Water ขวดนี้นะคะ เช็ดเมคอัพทั้งหลายออกก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปเล่นกันนะ100 รางวัลนะตัว